สวัสดีครับ ผมโค้ชนิคครับ วันนี้จะสอนการใช้โปรแกรม snapseed นะครับ ถ้าเครื่อง Android นะครับ จะสามารถโหลดที่ Play Store นะครับ iPhone ก็จะโหลดที่ Apple Store นะครับ นี้โปรแกรม snapseed เป็นรูปใบไม้นะครับ กดปุ๊บ ก็จะมี หมวดทางซ้ายครับ เป็นปุ่มเปิดครับ กดเปิด เพื่อที่เราจะเลือกรูปภาพครับ นี่ครับ เราก็จะเลือกรูป ว่าเราชอบรูปแบบไหนครับ เอารูปไหนมาแต่ง เอาเป็นแซนด์วิชเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ พอได้รูปแซนด์วิชนะครับ ก็มุมทางขวาครับเป็นรูปปากกาครับ ก็จะขึ้นมาเครื่องมือต่างๆ ปรับแต่งภาพรายละเอียดครอบมุมมอง white balance แปลงนะครับ ปรับเฉพาะส่วนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างจะเป็นโหมดฟิลเตอร์นะครับ เป็นโหมดการใช้งานต่างๆครับ ขึ้นอยู่รูปภาพว่าคุณต้องการรูปภาพแบบไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ แนะนำเป็นบางจุดที่ผมจะใช้ที่สำคัญนะครับ อย่างแรกเป็นตัวโหมดปรับแต่งภาพครับ สามารถ เพิ่มแสงลดแสงได้ครับตัวนี้นะครับ ถ้าเราเพิ่มแสงลดแสงแล้วไม่ชอบนะครับ เรากดกากบาทล่างซ้ายครับ กดออกได้เลยครับ ตัวนี้รายละเอียด detail นะครับ ตัวนี้ครับ เพิ่มรายละเอียดหรือ ลดรายละเอียดได้นะครับ ถ้าลดรายละเอียดถ้าเป็นหนังหน้าคนนี้หน้าเราก็จะเนียนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวครอบตัดสามารถเลือกขนาดกรอบได้ว่าเราต้องใช้กรอบแบบไหนครับ นี่ก็เป็นแบบหมุนนะครับ อันนี้เดี๋ยวหมุนปรับองศาแล้วกันนะครับ ให้ดูภาพสวยงามหน่อยผมต้องการแบบนี้ปุ๊บก็กด ล่างขวาเครื่องหมายติ๊กถูก กดไปเลยครับ เห็นไหมครับ ภาพก็จะหมุนตามองศาของเรานะครับ เข้าไปที่เครื่องมือก็จะมี โหมดที่ผมใช้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแปลงครับ แปลงก็คือเป็นการรับแสงครับ ก็คือ ลดถ้าภาพ over แล้วก็ลดแสงลง 0.3 0.7 0.1 นะครับ ตามสถานะของภาพนะครับ ถ้า เลื่อนขึ้นก็จะเป็นตัว over นะครับ เหมือนกัน 0.3 0.7 แล้วก็ 1.0 นะครับ อันนี้ก็ กดกระบาดออกแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นปรับเฉพาะส่วน นี่นะครับ ปรับเฉพาะส่วนก็สมมติว่าถ้าภาพตรงไหนละมืดปุ๊บก็จิ้มไปที่จุดที่เราต้องการ แล้วก็เพิ่มแสงลดแสงได้เลยครับ แล้วกด save นะครับ ถ้าจะวัดอีกจุดนะครับ ก็กด save ก่อนแล้วเข้ามาใหม่นะครับ คือมันจะปรับทีละจุดนะครับ อันนี้ก็จะมาถึงตรงโหมดข้อความครับที่สำคัญครับ การสร้างคอนเทนต์ครับ อันนี้เราก็พอขึ้นงี้นะครับ เราก็แตะ2ทีครับ แล้วเราก็เขียนข้อความได้เลยนะครับ ผมก็พิมพ์แล้วกันว่าอุ่นใจ เมื่อมี เดนิมพัท แล้วก็ตกลงครับ นี่ครับ เราก็เลือกเลย เราชอบ ไอคอนแบบไหน ล่างขวานะครับ ก็จะมีให้เลือกรูปแบบครับว่าเราต้องการรูปแบบแบบไหน ผมเอารูปแบบแบบนี้แล้วกันนะครับ เป็นก้อนเมฆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาที่ตรงกลางครับ เป็นความโปร่งแสงครับ เพื่อเพิ่มหรือลดนะครับ อันนี้ผมก็ลดหน่อยเพื่อให้เห็นดีเทลข้างหลังนะครับ เสร็จปุ๊บก็กดเครื่องหมายถูกเลย เพิ่มนิดคือการเซฟภาพครับ นี่ครับ เสร็จปุ๊บก็จะมี อีกอย่างที่ผมใช้ประจำก็จะมีตัว lens blur นี่ครับ แล้วก็ปรับขนาดไซส์ครับว่าเราใช้มันเบลอตรงจุดไหนตรงไหนไม่เบลอครับ เนี่ยครับ แล้วก็ ข้างบนก็เราก็เลื่อนมาผมปรับไป 100% เลยแล้วกัน ผมชอบเบลอเยอะๆ ขอบข้างเบลอนะครับ แล้วกดเซฟ เนี่ยครับ ก็จะได้หนึ่งภาพครับ สุดท้ายผมก็จะมาที่โหมดมีตัวฟิลเตอร์นะครับ อย่างที่บอกครับ มันมีหลายหลายแบบมากอยู่ที่ภาพที่คุณจะตกแต่งนะครับ อันนี้ผมใส่กรอบดีกว่า ผมเป็นคนชอบ ภาพที่มีกรอบนะครับ มันดูสวยดีครับ ก็กดเครื่องหมายถูกครับ อันนี้ก็เนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การใช้โปรแกรม Snapseed แต่งภาพนะครับ แล้วเราก็กดเครื่องหมายลงเนี่ยครับ ทำการบันทึกภาพ ก็จะบอกเลยว่าเนี่ยสี่ขั้นตอนเราทำอะไรบ้าง พอเสร็จปุ๊บนะครับ ก็อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เสร็จแล้วหนึ่งภาพครับ เราก็สามารถไปโปรโมทที่ Facebook ได้เลยครับ นี้ก็ขอบคุณมากครับ